ให้เจ้าลอยอ่องลอง วางไหนนะ ขนมจีนละ แซ่บบ่เนี่ย 20 บาท
อืม
ลูกหนูหิน ลูกหนูหินแน่ขนมจีนพี่น้อง
พวกแม่ค้าสิรู้จักก่อนเนาะเขาบ่เห็นลูกจักเที่ย
นี่ลูกเหรอ นี่ลูกเหรอ
ลูกสาวที่นี่ว่าซั่น
อืม
เขาเห็นตั้งแต่น้อย แม่ค้านำตลาดที่เขามาขายของนะ
อืม
จ้า
คนก็บ่แน่นส่ำปีที่แล้ว
ฟังทางอันบ่มีเลย มันเพราะว่างานมันมาจัดอยู่ทางหน้า
อืม อืม
บ่ออกงานจักเที่ยจิมื้อนี้คือบ่แม่นแม่ตามบ่สิจริงคือเฮ็ดหน้าขาวปุยลุยค่ะ
ฮะ
หน้าแป้งมันบ่
อืม
นิชากินอย่างลูก
ตอนแรกอาจจะไม่กินสุดท้ายทักมา
ก็เพราะว่าเขาอยากเนาะ นานๆทีแม่หญิงค่อยมา แม่หญิงจะเที่ยวทุกวันจันทร์ เพราะว่าพี่นิชาเรียน
นี่แหละทุกวันจันทร์
เรียนพิเศษทุกวันจันทร์ ในช่วงพ่อบอยไม่อยู่ ก็สิจากช่วงนี้ไปจนถึงสนามค่ะ เก็บไปล้างเท้าอันดับแรก
แป๊บหนึ่งค่ะ รังเกียจกันไหม
เจ้าของอ่านหนังสืออีกอยู่บ่เฒ่า
อืม
คือ
หัวก็จะทุ่มหัวจะทุ่มหัวก็2
หนูอาบน้ำ
ไม่ต้องนอน
ทุ่ม
รู้แล้ว
ง่วงง่วงนอนหลับ นั่งดึกสมุนอนหลับหรือแต่ว่ามันตื่น ตื่นตลอดเวลาเนาะแนวมันต่างถิ่นถึงจะนอนห้องแอร์ก็ได้
ไข่ต่างถิ่นอ๋ออ๋อ
อืม
อ๋อนึกว่าแม่ไปนู่นแล้วเอ้ยนึกว่าอยู่นี่แล้วนะ
แม่ก็นอนคนเดียวมันก็เปิดไฟอยู่เนี่ย เปิดไฟ ห้องมันก็ติดติดกันอยู่อะ แต่เราก็นอนคนเดียวเนาะ
หรอนอนเดียวเหรอ
อืมนอนห้องละคน
ส่วนตัวดีนี่
อืมก็บอกว่าไปเข้าค่ายปีนี้มันดีตรงนี้
ห้องพัก
ดีตรงห้องพัก พอเหนื่อยๆอยากจะเอนตัวเอนหลัง เราก็ สามารถเดินกลับห้องไปเอนหลังได้ ขนาดแม่แล้วก็น้ำอุ่นด้วยนะลูก
ฮะ
มันรีสอร์ทไหมก็อาบน้ำอุ่นห้องน้ำอย่างโอถุงนี่แหละ มาตรวจนักเรียนลงนอน5 ทุ่ม ครึ่ง 5 ทุ่มเดินตรวจเดินตรวจแล้วก็ กลับไปอาบน้ำนอน เที่ยงคืนก็นอนนอนแล้วก็ตี 5แม่ก็ตื่นมาอาบน้ำ ได้
ให้มือไหน โรงเรียนอะไรโรงเรียนการบินพาณิชย์การบิน
พ่อเหรอ กำไรนี่เลย ออกงาน ใบเตยอาสยาม
เหรอที่นี่
กำไร EMM
เออ
คสอเยอะจะล้างมือก่อน ผมกันใครผมกันใคร เออ ไทเตอร์มันเป็นไงบ้าง
อย่าให้มันลงหมดเด้อแม่เอาอัน
นั่นแหละถ้าลงหมดมันจะเป็นอย่างนั้นไงหมาจะไม่สู้
ไม่สู้หรอกแม่หาแม่เอาอัน แปรงทับไว้พรุ่งนี้ค่อยให้พ่อซัก หมายถึงว่าแซงให้เตอไปแต่เฉพาะจุด
มองมาแต่ไกลเลยสีน้ำเงินเต็ม
เออนั่นแหละมันไม่ออก
ไม่ออกแล้ว อุ้ยมันไม่ออก จะทำไมแก้วเยอะจัง
ไม่รู้สิใครกินแม่ก็เพิ่งมาแม่ซักผ้าแม่ก็ไม่มีแม่ซักผ้ารีดผ้าแม่ก็ยังไม่ได้ล้างถ้วย
เราไม่ได้กินเลย ว่าสู้ผมแค่ใครผมแค่ใคร เดี๋ยว เอาไว้ก็จะดู สงสัยแช่ไม่นานเลยยังไม่ออก มันต้องขัดแบบขัดเลยนะตรงเลยไม่ใช่แช่เลย ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แค่ อยากเป็นคนโอ๊ยทำไมกินแล้วแทะไปอยู่ ไข่น้ำอันนี้อร่อยแต่ว่าแต่อันนั้นมันเป็นแบบนั้นอะไข่มุกมันไม่ใช่ไข่มุกต้มแบบต้มมันแข็งแล้ว เอ้า
เออสายตั้งมันจะหักเอาทีละอัน ล้างเท้าก่อน
ว่าแล้วหนูห่อของตั้งเยอะบอกให้ล้างเท้าจะวางเลย
โอ้ย จะบ่นับเนี่ยนะสูปากยังอ่าอยู่ เอามึงฟ้องกันมันหลอกกันนี่นะคะ โอ้ที่เฮ็ดอีหยัง ก็บอกให้มันเมียน เรียน เป็นเพื่อน อะไร
ผมนี่นะครับผมพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ